สวัสดีครับอาชิสวัสดีก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำรายการ อาชิบอกเลย เราจะร้องเพลงตะนุยนะครับ
ตุยนะครับ ถ้าสไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมน ใส่ชุดเป็นผู้กำกับเลยเนาะอาชีอะ ผู้กำกับโจ้หรือเปล่า
น่าจะ
นะ
ตำรวจดูตำรวจฟิว
โอ้ยศหายแล้วก็ถอดยศหมดแล้ว
หมวก
หมวกก็หายยศหายแล้ว
อ๋อหมวกอยู่ในรถ ตำรวจในรถตำรวจ
เดี๋ยวร้องเพลงกับลุงนะ ตุยนาจำได้ไหม จำได้ป่ะ นั่งนิ่งๆสิอย่าดิ้น ดีดหรือไง <laughs> นั่งนิ่งๆหน่อยเดี๋ยวก็หาว่าดีดนะอาชิดิ้นหาว่าดีดนะให้คนดู
ดีหัวตัวเอง
ดีดหัวตัวเอง <laughs> ตุยนา
ตัว
<laughs> ยืมทอนหลัง
ไฟรถอะไร
อ้าว นุยนา
ตูอีนาโตโต
อ
อี
ี
นา
นา
โตอีนา
นุยนา
นาโตโต
ตุนุ
อี
อีนา
นา
นุยนา
อีนา โตโต อีนา โตอี
นุยนา
นา โตโตุ
ตุน
อีนา
อีนา
จะเปิด
โอเนียงบ้านนะ
พานา
จากไปไม่ลาสู่เมื
เวลาสู่ เมือง
อง เนียงนู
หัว
อีนา
อา โตโต
พี่หา
ช้ำเหลือง
ช้ำเลือง ตามเรื่องมานานหลายปีเอาร้องดิ
ตา ก็
โบโอนหรือสเลงบองจริงเพลงนี้
จะเป็นแตงโมหรือไง
อาชีบอก กูร้องไม่ได้อาชีบอก หากน้องได้ยิน
เอ็น
พี่ขับขานเพลง
นี่
จะตบมือทำไม ส่งข่าวให้พี่รู้ที่อาชีพร้องอย่างเดียว คนดี
อี
ของพี่อยู่ไหน กระหม่อมบองตูนู
อี นา
เยี่ยม เป็นตายร้ายดีสนอสบายหรือเปล่า
จบแล้วยังร้อง
ยัง พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเฝ้าคอย ให้เจ้าคืนถิ่นดินเดิม หลับโม
โอ
สรอ
แฮ
สรอเองบ้านเรา กลับบ้านเรา
ตบยุงเลยตบหน้า
ปีใหม่สงกรานต์ผ่านแล้วผ่านไป ไปอยู่ที่ไหน
ตีแมงวันกัน
ยายไม่กลับมาคนดูอยู่อาชีพ นุยนา ตูนุยนาอ้าว นุย
นา
ตูนุยนา ร้องใจหมดเลยนุยนา ตูนูคนดูอาชีพอยู่อีนา คนดูหลายล้านนะเนี่ยอาชีพเร็วๆนุยนา ตูนูอีนา นุยนาตูนุยนา รู้สึกว่านักร้องจะเริ่มง่วงแล้วครับ จบเลยดีกว่าเนาะ ฝากเพลงนี้ไป ลอยตามสายลม ปรับดอลประมงสรอเอง ว่าพี่ยังรัก เฝ้าคอย
ขยับรถคันนี้
รักเธอรักเธอ บองสไตเนียงว่าไง หลอกโม ชอเอง
ไม่
ตูนูอีนา ว่าไง
ตู
ตู
อีนา
เจ้าเจ้าเพื่อนจับมือหน่อยสิ สุดยอดจี FC ตัวจริงขอบคุณผู้ชมเลยขอบคุณผู้ชมเลยขอบคุณครับผมชื่ออะไรครับ บอกชื่อด้วยบอกชื่อด้วย
พันธุลี
บอกชื่อด้วย บอกชื่อคนดูด้วย ชื่ออะไร
วพันธุลี
ชื่ออาชิอาชิ
อาชิ
อาชิโอเค สวัสดีครับ นี่ เรา FC มาวันนี้อาชิอาชิ